สวัสดีค่ะจากร้าน TJ Automax หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Ford Ranger นะคะ เข้ามาจัดเป็นล้อมพร้อมยางป้ายแดงเลยตัวนี้เป็นล้อ Ford Everest
ใช่ แต่มันก็สเปคเดียวกับ Ford Ranger นั่นแหละ
ก็คือสเปคเดียวกัน offset เท่ากันไหมคะ
ทุกอย่างเท่าเป๊ะ
ด้วยความที่เป็นล้อของค่าย Ford เหมือนกัน อาจจะมาจากรถรุ่นใกล้เคียงกันหรือรุ่นเดียวกันคะ
มันก็เหมือน Fortuner กับ Revo อ่ะมันก็คือรุ่นเดียวกัน
อาจจะเป็นพี่น้องกันก็เลยมีความ
เออ
offset แล้วก็
ออฟเซ็ตและสเปคความกว้างเท่ากัน
สเปคก็คือเท่ากัน
ทุกอย่างเท่ากันหมด
ใส่ขึ้นมาดูสวยงามค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ ล้อใหม่ๆเนี่ยนะคะ ที่ทุกค่ายออกมาจะเป็นล้อหน้าดำปัดเงา หรือไม่ก็โทนสีเงินปัดเงา
ครับ
อย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ ก็เป็นของยุคปี 2021 จริงๆค่ะ
จ้ะ
ปัดเงานี่เลยค่ะล้อ Ford Everest ขอบ 18 นะคะ คุณลูกค้าเลือกจับคู่กับยางโตโยป้ายแดงนะคะ 255 60 18 ค่ะ ทั้งชุดบอกเลยราคาไม่แพง ยางเบิกใหม่เส้นหนึ่งนี่ ไม่เบาเช่นกันค่ะ ยังไงลองดูได้ค่ะ นี่เลยยังมีตุ่มสีอยู่ครบเลยนะเนี่ยค่ะ เป็นล้อสี่วงไม่มีรอยนะคะ สภาพใหม่กริบไม่มีแม้แต่กระทั่งคราบน้ำค่ะ เป็นล้อที่ถอดออกมาป้ายแดงเลย คุณลูกค้าท่านไหนสนใจกำลังมองหาล้อรุ่นนี้อยู่ทักเข้ามาสอบถามกับทางร้านเราได้นะคะ มีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำตอบท่านอยู่ถึง 3 ท่านด้วยกันค่ะ
คุณแฮมจำส่ง
นี่ค่ะ นี่เลยล้อสี่วงนะคะเป็นสภาพไม่มีรอย สภาพยางก็สวยๆเช่นกันค่ะ เหมือนที่พูดไปทุกคลิปนะคะล้อร้านเราจำหน่ายล้อเดิมป้ายแดงค่ะ และล้อแฟชั่นมือสองนะยางเปล่าอย่างเดียวก็ขายค่ะ แต่ถ้าซื้อแม็กพร้อมยางจับคู่กันก็จะได้ส่วนลดกันไปนะคะ อันนี้ยังไงลองโทรปรึกษากับคุณก๊อฟหรือเฮียได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราดูสี่วงกันเรียบร้อยแล้วนะ เรามาดูในมุมกว้างกันบ้างแอดมินพาดูค่ะ นี่เลย สภาพสวยนะคะ นี่สีแดงแรงฤทธิ์เลยบอกไว้ก่อน จะถูกจะแพงก็ต้องแดงไว้ก่อนนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนกำลังสนใจมองหาล้อแม็กหรือยางอย่างเดียวยังไงโทรสอบถามเข้ามาได้ยินดีให้คำปรึกษาให้บริการค่ะ ถ้าไม่มั่นใจว่าขอบเท่านี้ใส่แล้วจะแข็งกระด้างหรือเปล่าโทรมาถามได้นะคะ เรามีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีค่ะ ร้านตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลค่ะ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงเห็นเด่นชัด อยู่ซ้ายมือนะคะ ยังไงโทรมาคุยกันได้ ถ้าไม่สะดวกโทรมาคุย add ไลน์เข้ามา คุยกันได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ